สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องเรียนครูอาร์มวันนี้ เราจะไปอ่านนิทานกันค่ะ สำหรับนิทานเรื่องนี้อยู่ในเล่มนี้ค่ะ วรรณคดีลำนำในบทที่หนึ่ง กระต่ายไม่ตื่นตูม ในวันนี้ครูอาร์มจะพานักเรียนไปอ่านนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราหยิบวรรณคดีลำนำแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ เสือตกใจตื่นขึ้น พอลืมตาเห็นว่ากระต่ายเป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตน ก็ร้องห้ามว่าอย่าเล่นนะ แล้วเสือก็หลับต่อไป กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมาก คำรามว่า เม่ เจ้ากระต่ายนี่ ข้าจะจับเจ้ากินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธก็วิ่งหนีไป เสือไล่ตาม กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายเข้ากองหนึ่ง ก็คิดอุบายยั่วเสือได้ จึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลง เอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเข้ามาใกล้ กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้นก็สงสัย จึงถามว่า ทำอะไรนะ่ะ ก็คอยปัดแมลงวันไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์นี่ไงล่ะ กระต่ายตอบและชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่เต็ม เสือมองดูดอกไม้แล้วพูดว่า อืม น่ากินดีนี่ ขอลองสักคำเถอะนะ มิได้ดอก พระอินทร์ท่านสั่งให้คอยเฝ้าไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไปโดนสาปแช่งนะ เสือลังเลแต่ความอยากกินมีมากกว่า อืม ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอสักคำเดียวเท่านั้น ไม่ได้ กระต่ายตอบเสียงแข็งและแกล้งพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสืออยากกินมากขึ้น เถอะนะ ขอกินคำเดียวเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็เอ่ยว่า ตามใจ กินก็กิน แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์มาพบเข้าว่าข้าปล่อยให้แกกินข้าวเหนียวเปียกของท่าน ข้าก็แย่ ตกลง เสือว่า เอ้า วิ่งไปสิ ให้ข้าร้องบอกเสียก่อนนะ ว่ากินเถอะ แกถึงจะลงมือกินได้ กระต่ายพูด เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอที่เห็นว่าจะตามไม่ทันง่ายๆแล้ว มันก็ร้องตะโกนบอกว่า กินเถอะ เสือขมมั่มเอากองดอกไม้เข้าเต็มที่ ขี้ควายเลอะเต็มหน้า ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เสือร้อง อู้ อู้ เสือรู้สึกโกรธเป็นกำลัง ไอ้กระต่ายหลอกลวง จะต้องจับกินเสียให้ได้ เสือนึกพลางวิ่งตามกระต่ายไปโดยเร็ว ข้างฝ่ายกระต่ายเมื่อวิ่งมาได้พักหนึ่ง มาพบรังผึ้งเข้า ก็เกิดความคิดที่จะยั่วเสือขึ้นมาได้ จึงหาท่อนไม้มาท่อนหนึ่ง นั่งลงและพึมพำว่า เสียงของพระอินทร์ ใครได้ยินจะเป็นสุขนะ เสือไล่ตามมาทัน เห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตา และพึมพำอยู่ก็สงสัยนัก จึงถามว่า ทำอะไรนะ เฝ้าของพระอินทร์น่ะสิ ของพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัย อ๋อ ก็มีเสียงไพเราะที่สุดละ ใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากทีเดียว กระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้นก็เกิดอยากฟังเสียงฆ้องขึ้นมาทันที ช่วยตีให้ฟังสักทีเถอะนะ ไม่ได้ไม่ได้ พระอินทร์ท่านสั่งไว้ ไม่ให้ใครตีฆ้องนี้เป็นอันขาด ข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะ เถอะนะ ข้าตีเองก็ได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็บอกว่า ตามใจ แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปให้ไกลเสียก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีฆ้องของท่าน ข้าก็แย่ ตกลง วิ่งไปเร็วๆสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเธอเสียก่อนนะ จึงค่อยตี เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งออกไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกล พอเห็นว่าเสือจะตามไม่ทันแล้ว กระต่ายก็ร้องตะโกนบอกว่า ตีเถอะ เสือยกท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังผึ้ง รังผึ้งแตกกระจาย ฝูงผึ้งกรูเข้าเล่นงานเสือ ต่อยหน้าตาเสือบวมหมด เสือรู้สึกโกรธยิ่งนัก ไอ้กระต่ายหลอกลวง คอยดูนะ จะจับกินเสียให้ได้ เสือคำราม แล้วมันก็วิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็วที่สุด กระต่ายวิ่งไปวิ่งไป นึกในใจว่าทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อย สมน้ำหน้าอยากจับพวกกระต่ายกินเก่งนัก แต่เสือก็คงโกรธมากเหมือนกัน กระต่ายคิดจะต้องรีบหนีไปให้พ้น พอดีกระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำ จะข้ามไปก็ไม่ได้ ขืนคอยอยู่ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทัน กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็นึกถึงอุบายขึ้นมาได้ จึงร้องตะโกนลงไปที่แม่น้ำว่า จระเข้ทั้งหลาย เร็วๆเข้า พระอินทร์รับสั่งให้หา จระเข้ได้ยินเข้าก็ตกใจกลัว พากันรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่า พระอินทร์ท่านสั่งให้เราไปธุระทางฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเข้ามาเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้ จระเข้รีบทำตาม แต่กระต่ายก็ข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ตลอด จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย กระต่ายตกลงไปในน้ำ รู้สึกกลัวเป็นอันมาก จระเข้รู้ทันเราเสียแล้ว มันคิด เราไม่ควรหลอกเขาเลย ตอนที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปนั้นเป็นตอนใกล้ฝั่ง กระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ แต่ก็สำลักน้ำหลายครั้ง พอขึ้นฝั่งได้ กระต่ายรีบวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาถึงฝั่งแม่น้ำ
กระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ นิทานสนุกไหมคะเด็กๆ เอ้า เจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย แต่ว่าดูท่าทางเจ้ากระต่ายตัวนี้ไม่ซนแล้วก็ชอบแหย่สัตว์ตัวอื่นเหมือนในนิทานนะคะ <laughs> เมื่อเราฟังนิทานแล้วเราก็ควรนำข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ไปปรับใช้นะคะเด็กๆ กระต่ายแหย่เสือเป็นสำนวนหมายถึงผู้น้อยที่ชอบไปล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังหรือมีอำนาจมากกว่า ซึ่งถ้าผิดพลั้งพลาดไปก็อาจจะเกิดอันตรายกับตัวเราได้นะคะ หลังจากฟังนิทานแล้วนะคะ เรามาทบทวนเหตุการณ์ในเรื่องกันค่ะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์จากข้อความต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าเหตุการณ์ไหนมาเป็นลำดับหนึ่ง สอง สาม มีอยู่ด้วยกันสิบเหตุการณ์ค่ะ นักเรียน ข้อกอไก่ กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสือ ข้อขอไข่ เสือถูกผึ้งต่อยหน้าบวมหมด ข้อคอควาย กระต่ายทำอุบายว่ากองขี้ควายเป็นข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ข้ององู จระเข้ตัวหนึ่งรู้อุบายของกระต่าย จึงแกล้งดำน้ำลงไปเสีย ข้อจอจาน พอเจ้ากระต่ายขึ้นถึงฝั่งแล้ว ก็รีบวิ่งหนีไปโดยไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาเจ้ากระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้ว ข้อฉอชิง กระต่ายทำอุบายว่ารังผึ้งเป็นของของพระอินทร์ ข้อชอช้าง เสือขม้ำกองดอกไม้จนขี้ควายเลอะเต็มหน้า ข้อซอโซ่ เสือตกใจตื่นจึงร้องบอกกระต่ายว่าอย่ากวนตน ข้อชอเชอ กระต่ายร้องว่าต้องให้เจ้ากระต่ายวิ่งไปไกลเสียก่อน เสือจึงจะตีค้องได้ และข้อยอหญิง กระต่ายตกลงไปในน้ำ จึงคิดในใจว่าไม่ควรหลอกเจ้าจระเข้เลย สิบเหตุการณ์ นักเรียนลองคิดนะคะ พิจารณาว่าเหตุการณ์ไหนมาเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่สิบค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ เขียนลงในใบงานค่ะ หรือสามารถมาตอบใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูอาร์มก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย